กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะดีเซลแคปเปิดได้นะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ 59,000 บาทนะคะ เอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนกันได้นะคะ กับรถ MAZDA Fighter ค่ะ เครื่อง 2.5 นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกยิ่งขึ้น ด้านหลังปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ แอร์เย็น กระจกมือหมุน เกียร์ดี วิ่งทางไกลได้ เครื่องดีไม่พ่นไม่ไอนะคะ เรือนไมล์ปกติค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เล่มทะเบียนมีครบนะคะ ภาษี 69 ส่วนป้ายประมูลเจ้าของขอคืนนะคะ ป้ายไม่ได้ให้ไปด้วยนะคะ สีไม่สวยค่ะ 59,000 บาท รถอยู่แถวแยกบ้านนาเมืองหัว สนามบินอุบลนะคะ ติดกับเซเว่นค่ะ สนใจโทรคุยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่แล้วนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ต้องเน้นโทรคุยด้วยตนเอง เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ